สวัสดีค่ะ จากคลิปที่แล้วนะคะ ที่เราพาเพื่อนๆไปรู้จักกับโครงการรถไฟความเร็วสูงเชื่อม 3 สนามบินนั่นก็คือ ดอนเมืองสุวรรณภูมิและก็อู่ตะเภาค่ะ วันนี้นิมด้าก็เลยมีเรื่องราวดีๆ ของการพัฒนาสนามบินอู่ตะเภาเพื่อให้เป็นสนามบินหลักแห่งที่ 3 ของไทยนะคะ มาฝากเพื่อนๆกันค่ะ ก็ลงนามสัญญากันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับโครงการเมืองการบินภาคตะวันออก และโครงการพัฒนาสนามบินอู่ตะเภาให้เป็นสนามบินหลักแห่งที่ 3 ซึ่งจะสามารถรองรับผู้โดยสารได้ 15.9 ล้านแรกในเฟสแรกนะคะ แล้วก็จะพัฒนาให้รองรับได้สูงสุดถึง 60 ล้านคนต่อปีค่ะ สำหรับผู้ชนะประมูลโครงการนี้นะคะ ก็คือกลุ่ม BBS ที่ประกอบไปด้วยบริษัทการบินกรุงเทพจำกัดมหาชน หรือที่เรารู้จักสายการบินบางกอกแอร์เวย์นั่นเองค่ะ บริษัท BTS Group Holding จำกัดมหาชน และบริษัทยักษ์ใหญ่อย่างชิโนไทย Engineering Construction จำกัดมหาชนค่ะ 3 บริษัทนี้ก็ได้จัดตั้งกลุ่มบริษัทอู่ตะเภาอินเตอร์เนชั่นแนลเอวิชั่นเป็นที่เรียบร้อยนะคะ เพื่อทำการบริหารงานสนามบินอู่ตะเภาและธุรกิจอื่นๆที่เกี่ยวข้องด้วยทุนจดทะเบียนถึง 4,500 ล้านบาท ซึ่งโครงการพัฒนาสนามบินอู่ตะเภาโฉมใหม่นะคะ ก็ได้วางแผนว่าจะก่อสร้างและพัฒนาออกเป็น 4 เฟสด้วยกันนะคะ ในระยะเวลา 50 ปีดังต่อไปนี้ค่ะ เฟสที่ 1 นะคะ คือการก่อสร้างอาคารผู้โดยสารหลังใหม่ เทอร์มินอล 3 นะคะ ขนาด 157,000 ตารางเมตร สามารถรองรับผู้โดยสารได้ถึง 15.9 ล้านคนต่อปี อีกทั้งก็ยังมาพร้อมหลุมจอดเครื่องบิน 60 หลุม นอกจากนี้ก็จะมีการก่อสร้างพื้นที่เชิงพาณิชย์ อาคารจอดรถ ศูนย์ขนส่งภาคพื้นและรันเวย์เส้นที่ 2 สำหรับเฟสที่ 1 นี้นะคะ การก่อสร้างจะใช้เวลา 3 ปี คาดว่าจะเริ่มก่อสร้างได้ในปี 2565 และจะเปิดให้ใช้บริการในปี 2567 ค่ะ เฟสที่ 2 ขยายอาคารผู้โดยสารพร้อมอาคารเทียบเครื่องบินรองหลังที่ 1 Satellite Terminal 1 เพื่อให้มีพื้นที่เพิ่มขึ้นมากกว่า 107,000 ตารางเมตร พร้อมก่อสร้างรถไฟฟ้า APM เชื่อมระหว่าง Terminal 3 และ Satellite Terminal หลังใหม่ค่ะ เพิ่มหลุมจอดอากาศยานอีก 16 หลุมจอด โดยคาดว่าจะแล้วเสร็จประมาณปี 2573 ทำให้สนามบินอู่ตะเภารองรับผู้โดยสารได้เพิ่มขึ้นอีกเป็น 30 ล้านคนต่อปี เฟสที่ 3 ก่อสร้างส่วนต่อขยายของ Satellite Terminal นะคะ ให้มีพื้นที่เพิ่มขึ้นอีก 107,000 ตารางเมตร เพิ่มหลุมจอดอากาศยานอีก 34 หลุม เพิ่มขบวนรถไฟฟ้า APM เชื่อมระหว่างอาคาร โดยคาดว่าจะแล้วเสร็จประมาณปีพ.ศ. 2585 ซึ่งก็จะทำให้สนามบินเนี่ยสามารถรองรับผู้โดยสารเพิ่มมากขึ้นเป็น 45 ล้านคนต่อปีเลยทีเดียวค่ะ เฟสที่ 4 นะคะ เป็นระยะสุดท้ายของการพัฒนาสนามบิน ก็จะมีการก่อสร้างอาคารผู้โดยสารเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งหลัง คือ Satellite Terminal 2 นะคะ บริเวณด้านทิศตะวันตกของสนามบิน มีขนาดพื้นที่ 82,000 ตารางเมตร พร้อมหลุมจอดอากาศยานอีก 14 หลุมนะคะ ซึ่งคาดว่าจะแล้วเสร็จประมาณปี 2598 ทำให้สนามบินอู่ตะเภาเนี่ยก็จะสามารถรองรับผู้โดยสารได้เพิ่มขึ้นสูงสุดถึง 60 ล้านคนต่อปี หรือพูดง่ายๆก็คือเทียบเท่าสนามบินสุวรรณภูมิในปัจจุบันนั่นเองค่ะ และนอกจากอาคารผู้โดยสารหลังใหม่แล้วนะคะ ทางกลุ่ม BBS ซึ่งเป็นผู้ชนะประมูลโครงการก็จะทำการก่อสร้างพื้นที่ในส่วนอื่นๆในเมืองการบินภาคตะวันออกอีกด้วย ซึ่งก็จะประกอบด้วยโครงการ Airport City ของเขตประกอบการค้าเสรี ศูนย์ขนส่งภาคพื้นซึ่งเป็นพื้นที่เชื่อมต่อกับรถไฟความเร็วสูง เชื่อม 3 สนามบินและระบบขนส่งมวลชนประเภทอื่นๆ และศูนย์ขนส่งสินค้าและโลจิสติกส์ Cargo Complex ค่ะ ศูนย์ขนส่งสินค้าและโลจิสติกส์ Cargo Complex ศูนย์การค้าและศูนย์ธุรกิจ Commercial Gateway
นับว่าเป็นอีกโครงการดีๆ ของพื้นที่เศรษฐกิจ EEC อีกโครงการหนึ่งนะคะ ที่จะช่วยพัฒนาบ้านเรา ถ้าเพื่อนๆท่านใดต้องการแสดงความคิดเห็นก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปค่ะ และถ้าหากว่าชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจ กดติดตามเพื่อที่จะไม่พลาดสาระดีๆจากช่องของเรา สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ